มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map ร้อย Player Car Avalanche คือมันเป็น map ที่สวัสดีโมไอ ทำไมใครเดินติดนี่เป็น map ที่แบบให้เราเดินขึ้นไปดูดิมันจะมีรถหล่นลงมาแบบนี้นะเออฉันขอก้าวไลได้ไหมคลิปนี้ฉันจะลองวิ่งขึ้นไปดูดิว่ามันจะรอดหรือเปล่า โอ้ โอ้โหมาถึงฉันก็โดนรถชนเลยเหรอเนี่ยเอาไม่ไม่ตกว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีระเบิดเดี๋ยวดิโอ้
Huh?
โอ้โหอะไรขึ้นจอฉันแล้วมันจะหลบได้สักกี่คันเชียวครับคนที่ชนะนี่ก็คือสองวินนะที่เจอเยอะสุดในเซิร์ฟ <laughs> เอ้ยมันต้องทรมานแค่ไหนเนี่ยฉันยังไม่ไปถึงสองชั้นเออแต่ก็หลายขั้นหลายขั้นบันไดเฮ้ยไม่โดนไม่โดนพยายามหาที่หลบเหลืองๆท่านผู้ชมผมว่าน่าจะรอด แล้วพยายามที่จะ ขึ้นไป ได้ไหมวะ มันมีเวลาจำกัดวะ ทำไมโชคไม่เข้าข้างฉันเลยโอ้ไม่เฮ้ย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 แล้วหลุดอยู่ประมาณนี้น่าจะรอดเห็นไหมไม่โดน ไม่โดน
Huh?
ไม่โดนก็บ้าแล้วโอ้โห โอ้ my god ไม่โดนริมริมน่าจะไม่โดน หลบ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 จะจะเข้ากลางอย่าไอ้คันชมพูดิโอ้ยอย่าพึ่งอย่า เหมือนรถมันรู้ว่าคนมาจังวะ เอ้ยเอ้ยปีหน้าเหรออันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดนตรงนี้ไม่โดนไม่โดนตรงนี้เชื่อผม เนี่ยตรงนี้ไม่โดนเห็นไหม
Wow.
อีกสองนาทีโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะหลบรถหลบรถโอ้โหทำไงต่อดีทำ ทำไงทำไงต่อดีทำใจเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยจะขึ้นมาสูงแล้วจะขึ้นมาสูงแล้ว จะขึ้นมาสูงแล้วไม่ได้พักผ่อนหย่อนใจอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ย มาดีโอ้ โอ้โอ้ไม่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำใจแป๊บ เอา เฮ้ยอย่าอย่า
Bruh.
อย่า อย่าเฮ้ยมันจะถึงที่เริ่มต้นแล้วเนี่ยอุตส่าห์ฉันมาสูงนะเนี่ยโอ้โหมันต้องรอรอบใหม่เลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันเล่นรอบ <laughs> ไม่รู้ว่าเล่นรอบละกี่นาทีนะไอ้ตอนนี้มีคนถึงไกลมากโอ้ เฮ้ยมันมีอะไรนี่โล่ป้องกันเหรอผมกดแล้วเอา Robux เฮ้ยเหมือนผมกดรับสปริงอะไรนี่ speed boost เหรอแต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน ไม่ได้เข้าก็เล่นไปต่อก่อนโอ้โหโอ้โหไม่เข้าเส้นชัยเวรกรรม เอาไหมเอาไหมพวกอุ้ยระเบิดท่านผู้ชมทำไงจะรอดวะเนี่ยมันไม่มีทางอื่นเลยเหรอ โอ้เฮ้ยสวรรค์เข้าข้างเราฉันไปไกลแล้ว ไกลก็บ้าแล้วโอ้โหวิวัฒนาการย้อนกลับ แล้วคนก็มากองกันอยู่จุดเริ่มต้นคนเฮ้ยมีคนรอดไปแล้วเอ้ยทำไมฉันไม่รอดเลยแต่ไม่รู้ว่าหมดเวลานี่มันจะเปลี่ยนรูปแบบด่านใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชมโอ้โหตุยคาไม้เอ้ยฉันเพิ่งหลบก็มาแล้วเหรอ เราต้องเดินทางสายกลางขึ้นเส้นกลาง ผมนับถือคนที่แบบคนที่ผ่านทุกด่าน คนที่ผ่านขึ้นไปแบบถึงเส้นชัยผมนับถือมาเขาใช้วิธีไหนวะอันนี้ก็คือการเริ่มต้นก็บ้าบอคอแตกแล้วเฮ้ยผมผมตามคนเยอะเอ้ยโอ้โหเลยเก้าวิ เข้านี่เข้านี่เข้าจุดนี่เข้าจุดนี่เข้าจุดนี่กันเข้าจุดนี่กันเออเออได้ได้ หลบรถหลบรถโอ้ อ้าวหมดเวลา เทคต่อไปเฮ้ยเหมือนมันรีบวิ่งขึ้นแล้วมันจะได้เปรียบหรือเปล่าที่ผมจะไปตามเซียนดีกว่าเซียนเซียนระดับ pro player เขาไปทางไหนกันวะเหมือนรถจะแรงขึ้นหรือเปล่า pro player เขาไปทางไหนกันถ้าผมเลยตรงนี้ไปผมจะไปได้ไกล กำลังจะบอกว่าไปได้ไกลที่สุดที่ไหนได้โอ้โห ไม่มีอะไรเข้าข้างฉันเลยสรุปฉันจะรอดไหมพวกแกใครผ่านได้กี่ด่านอย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยหมายถึงแบบผ่านถึงเส้นชัยกี่รอบอะไรเงี้ย โอ้โหมันมันมารวมชั้นสี่ห้าคันเลยเหรอ โอ้โห โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้โห แล้ว แล้วทำไมมันไม่มาดีๆวะ โอ้โห โอ้โห ผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหนท่านผู้ชมผมขอโทษนะถ้าทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง นี่นี่มีคนหลบนี่มีคนหลบนี่เฮ้ยเฮ้ยมันโล่งแล้วมันโล่งแล้ว ต่อไปหลบนี่ไม่โดนไม่โดนจริงๆมีคนโดน ที่ผมมาได้ไกลแล้ว ผมผมผมโดนอะไรอีกโอ้ย บ้าตายแล้วที่จะโดนก็โดนเฮ้ยมีพ่อหนุ่มไปนู่นอย่า โอ้โหกระโดดหลบก็เหมือนโอ้โหกลัวผมผ่านหรือไงจะให้ผมไปถึงจุดเริ่มต้นแล้วนั่น เฮ้ยมีคนไปได้โคตรไกลอ่ะต้องผ่านสักรอบเราจังหวะนี้สาธุ เฮ้ยเฮ้ย อยาอยา ถ้าหลบอยู่อันเนี้ยแบบมีโอกาสจะโดนน้อยมากนะท่านผู้ชมนี่หลบอยู่ไกลๆนี่ก็ไม่โดนนะ แต่ก็ไม่แน่ โอ้โหกล่องบ้านี่มันไม่ได้หลบแต่รถมันหลบกล่องด้วยหลบพาเลทไม้อีกโอ้โห ยากว่ะยากว่ะยากว่ะเหมือนมันมันหาเวลาที่เหมาะสมที่เราจะไปหาจุดหลบได้มันค่อนข้างยากนั่นนี่เห็นไหมเราหลบรถได้ก็กล่องบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมาทำไมวะเนี่ย พี่น่าเหรอ ไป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 โอ้โหเมื่อไหร่จะโอ้ท่านผู้ชมผมหัวร้อนแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ผ่านวะเนี่ย <laughs> มันต้องเล่นยังไงวะทำไมคนที่ผ่านดูดิผู้หญิงคนนั้นน่ะเฮ้ยต่อไปผมจะตามเขาป่ะเดี๋ยวแมตช์ต่อไปตามเขาเลยเขาเป็นคนที่น่าจะนำทางเราไปสู่ชัยชนะตอนนี้ผมไม่เคยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมคาดคะเนคำนวณดูโอ้โหมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากผมลองไปแบบนี้ดิมันมันไม่ตกแมปวะท่านผู้ชมวะโอ้โห โอ้โหเอ้าไอ้ขอบแบบนี้ท่านผู้ชมได้ไหม รถมันจะไม่มาริมริมเฮ้ยนี่ไงคนเขาชอบวิ่งริมริมกันโอ้บางคันกระเด็นแบบโอ้โหมันรู้ว่าเราอยู่นี่แล้วมันก็กระเด็นมาหาเรางี้เหรอเออว่ะแต่ข้างๆไม่ค่อยโดนเออว่ะ <laughs> ข้างๆไม่ค่อยโดนแต่คนแต่ข้างโดนก่อนเอามาดีมาดี มาดีโอ้ยเฮ้ยจะไปไกลเร็วเห็นชัยอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมนู่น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 เฮ้ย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 อีกสามนาทีอีกสามนาที ไปได้ไกลไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลอะไรเนี่ยนี่เหมือนมันมีที่ให้พักด้วยว่ะ อะไรนี่ spawn รถ spawn รถต้องเติม Robux โอ้โหมันจะมาโดนฉันอีกเลยนี่ นี่ดูดิมันมีทางขึ้นให้เราแบบดีเลยท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงครึ่งทางแล้วโอ้โห โอ้โหฉันจะผ่านด่านเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมีแต่อะไรมาขัดวะเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์ฉันแบบเจอที่หลบแบบ วี ไอ พี แล้วนะเมื่อกี้มันเป็นที่หลบ วี ไอ พี สำหรับผมเลยนะท่านผู้ชมก็คือมัน วี ไอ พี แล้วนะเมื่อกี้นะมัน วี ไอ พี แบบว่ามัน ไอ้กล่องบ้านี่มันมาไงวะผมได้ ซี โฟร์ อะไรวะเนี่ยมีระเบิดระเบิดเอาไปเอาเอาไปใช้ตาหน้าได้ไหมวะ โอ้โหเฮ้ยเอามาใช้เอามาใช้กับคนเอามาใช้กับคนวางลงไปวางลงไปเอ้ยมันวางได้ต่อเนื่องเลยเก่งคนเก่งคนอันนี้ปีนได้ปะ เอ้า ฉันก็อยู่ของฉัน แล้วประเด็นคือมันมาตอนที่ผมปีนด้วยนะ มีครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วมันมาตอนที่ฉันปีนนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฉันหลบด้วยเบคอนพอเห็นผมแล้วเข้าหนีเลยจับจังหวะดีๆท่านผู้ชมตอนนี้เรามาไกลมากแล้วนะก็คือยิ่งไกลนี่ที่หลบหาหาโคตรยากอะหวังว่าเราจะไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผมไม่โดน โอ้โหผมหลบมิดขนาดนี้มันยังโดนอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมมันน่าเกลียดจังเลย มันให้ผมกระเด็นมาแบบนี้เลยเหรอ ผมอุตส่าห์หลบอย่างมิดชิดแล้วนะถ้ามันหมอบได้นี่ผมอยากหมอบอยู่มันหมอบไม่ได้โอ้โห เออเออ เออโอ้โหปุ่มออกเกมอยู่ทางไหนวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเล่นยากขนาดนี้ผมได้เห็นเกมนี้มันดูน่าสนใจแต่พอมาเล่นมีแต่ความบรรลัยที่จะมาเยือน จะบ้าตาย ระเบิด อุ้ย หมดเวลา ไหนไหนเจ้าแม่สาวน้อยคนนั้นท่านผู้ชมผมจะตามเข้าไปคนไหนวะ คนไหนวะเจ้าแม่สาวน้อยคนนั้นเรือออกเกมไปแล้ววะส่วนมากคนไม่ค่อยชนะกัน <laughs> ไม่ค่อยเห็นใครมีวินเลยที่ผมจำชื่อได้ตัว S ตัว S ขึ้นหน้า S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  คนไหนคนนี้คนนี้ใช่ไหมไม่ใช่คนไหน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  ไอ้ตอนนี้ผมขึ้นนำแต่ผม ผมไม่ใช่ผู้นำ โอ้โหคนเป็นล้านโดนฉันคนเดียวไม่ไหวแล้วลูกไม่ไหวแล้วถ้ามันไม่มีไอ้พวกกล่องงี่เง่านั้นมันคงผ่านไปแล้วใช่ไหม พวกไม้บ้าอะไรกับระเบิดมาไงวะไหนบอกหลบแต่รถไงไม่ตรงปกหรอเนี่ยไหนบอกหลบแต่รถไงโอ้โหมึงหล่นมามันยังมาจะมาใส่ผมอีกมันยังมีการมาหยุดใส่คนอีกเวรกรรมที่จะมันไม่กระเด็นตามหลักฟิสิกส์หรอกหรอหรืออะไร โอ้โหมันยังมาแถมผมอีกเวรกรรมว่าฉันเล่นผ่านหรือไงวะคนนี้น่าจะหมดกำลังใจไม่เดินแล้ว <laughs> ฉันพอแล้ววะมันไม่ได้นะผู้ชมวะ ผมเล่นแบบหลายตามากผมไม่ผ่านเลยวะผมเล่นมานานมากนะผู้ชมไม่ไหววะท่านผู้ชมใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะโอ้โหไม่ผ่านมีคนผ่านแล้วอีกแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะยี่ไปแล้วก็ผมบ๊ายบายเจ็ดไปโอเคไปเร็วไปเร็วฉันพยายามได้แค่นี้เลยโอเคฉันจะอยากสู้ใหม่นะ โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายโอเค ไปเร็ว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 